เรื่องราวที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การอวดรถใหม่ของหมอลำสาวชื่อดังแพรวพราวแสงทอง แต่เรื่องมันกำลังลุกลามกลายเป็นประเด็นที่โซเชียลเผือกกันรัวๆ เมื่ออดีตคนรักอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โผล่มาโพสต์ขายรถในจังหวะที่ช่างบังเอิญ จนคนสงสัยว่านี่คือการแซะผ่านเฟซหรือว่าแค่เรื่องบังเอิญเรื่องเริ่มจากที่หมอลำสาวชื่อดังแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความอวดรถใหม่ระบุว่าของขวัญของเราแพรวและซันอีกหนึ่งความภูมิใจรถตู้ เอส พี ขอบคุณแรง support จากแฟนคลับทุกท่านหากไม่มีแฟนคลับที่รักสนับสนุนเราคงไม่มีสิ่งนี้แน่นอนค่ะรถคันนี้ดีขับขี่ปลอดภัยนะคะขนเงินขนทองรถตู้ เอส พี หลังจากโพสต์ออกไปไม่นานก็มีแฟนคลับแห่ร่วมแสดงความยินดีกันเพียบแต่ที่ทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อดีตคนรู้ใจที่อยู่ๆก็ออกมาโพสต์ขายรถซึ่งหลายคนจับสังเกตว่ารถที่บิ๊กจะขายนั้นอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่แพรวพราวเพิ่งถอยออกมาโดยผู้ใหญ่บ้านบิ๊กโพสต์ว่าขายค่ะห้าแสนบาทมาเอาเด้อค่ะบ่มาแล้วค่ะซึ่งก็กลายเป็นโพสต์ไวรัลในวงการหมอลำทันทีเพราะไม่เพียงแต่ราคาจะดูถูกจนน่าสงสัยแต่ยังถูกโยงว่าเป็นการโพสต์เชิงตอบโต้กันหรือเปล่าโพสต์นี้มีคนดังในวงการหมอลำเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบไล่ตั้งแต่เพจท่านเปาที่เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าขายจริงไหมพร้อมโอนจ่ายสดเพจระเบียบวาทศิลป์ก็เข้ามาร่วมวงบอกว่ารถทำงานแอดมินพอดีเลยอยากมีรถตู้ไปทำงาน แปดแสนห้าหมื่น ครับส่วนบอยสิริชัยก็ทุ่มแรงบอกว่าลากูให้หกแสนเอามามืออื่นยังไม่พอเนสกาแฟก็ร่วมด้วยบอกว่าให้เจ็ดแสนจากนั้นแพรวพราวก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยการโพสต์รูปคู่รถตู้พร้อมแคปชั่นว่ารถคันนี้ที่เป็นข่าวออกรถดังอีกและเลขก็ออกปังปังตามกันไปเด็กๆชอบมากเสียไม่อยากลงรถเลยรถครอบครัว เอส พี ขอบคุณพลังแฟนคลับทุกท่านนะคะโดยมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นปกป้องว่าแซะจังใครๆเขาก็ซื้อรถได้งงมากด้านเพจท่านเปาก็ออกโรงอีกครั้งพร้อมโพสต์ว่ามวยคู่เอกเชียร์ทีมไหนทีมบิ๊กทีมแพรวมาแดกหัวกันตรงนี้ได้นะซ้อเป็นกลางชอบอ่านดูปสดกันดีมีแต่ทีมผู้ใหญ่บ้านทีมแพรวซันมาแสดงตัวหน่อยอย่าหยองอย่าไปยอมเท่านั้นยังไม่พอท่านเปายังโพสต์อีกข้อความที่ดูเหมือนจะโยงมาประเด็นนี้โดยเขียนว่าเห็นเพื่อนถอยรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นี่กดใจให้ตลอดเก่งมากแก แต่พอเจอตัวกูถามว่ารถสวยจัง หกสิบงวดปะนานเนอะ ถามเสร็จกูยิ้มมุมปาก พร้อมต่อด้วยข้อความเตือนใจว่าผ่อนรถผ่อนบ้านแต่ละเดือนคือเหนื่อยมาก เผลอแป๊บเดียวค่างวดมาอีกแล้ว เวลาเห็นใครโพสต์ไม่ต้องไปอิจฉาเลย ดีใจไปกับเขา อย่างไรก็ตามตอนนี้ประเด็นกำลังถูกจับตาว่าจะจบอย่างไร เพราะหลายคนสงสัยว่าผู้ใหญ่บ้านจะขายรถจริงไหม หรือแค่โพสต์แซะเฉยๆ ขณะที่ฝั่งแพรวพราวก็ยังคงโพสต์รถใหม่แบบแฮปปี้ชัดเจน และมีแฟนคลับสนับสนุนเหนียวแน่นทั้งในโลกจริงและออนไลน์